ผมบิ๊กนะครับ เรามากินข้าวกันครับตอนกลางคืน มาดูนะครับมีกับอะไรบ้าง ก็มีจับฉ่ายครับ จับฉ่ายครับ มีข้าวกล้องครับ มี อ่าอะไรปูอัด ห่อสาหร่ายครับไม้หนึ่ง แล้วก็มีน้ำพริกกะปิครับ เศษเหลือๆใกล้หมดแล้ว แล้วก็มีขนมเทียนครับ ขนมเทียนครับ ต้องห่อกระดาษนะมันเลอะ มาเพื่อนๆมากินด้วยกันครับ มาลุย มาลุย กินด้วยกันเพื่อน มีร้านป้าน้ำพริกกะปิ ไม่ขาย ผมลืมซื้อเผื่ออะไรพวกน้ำพริกอ่ะ ไม่ได้มีรสชาติเนี่ย อืม จับฉ่ายอร่อยนะเนี่ย ขนาดแค่ตู้เอามาเวฟอร่อยนะ ยังอร่อย โอ้ย โอเค วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับ อืม วันนี้ก็วันหยุดพักผ่อนนะครับ อืม ก็ยังไงอย่าลืมฝันถึงผมนะครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย